ข้าง
ข้างหลังเป็นตัวเล็กได้พี่แต่ตัวแรกเป็นตัวเลขเอ้ยตัวใหญ่พี่อันนี้ตัวเล็ก
ผมได้นะครับโอเคครับ มีอันไหนแบบอันนี้ป่ะครับเนี่ย
เร็วรีบไปกินให้หน่อย
เดี๋ยวผมดึงพี่
แป๊บนึงขอเปลี่ยนหน้าตาเสร็จก่อน
ได้พี่
ดีเลิฟดีเลิฟพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย มึงรู้ได้ไงว่ากู stream 4 King มากูขอ toxic เหรียญเต็มระบบหน่อยไหมวันนี้ สวัสดีครับผมจะขออนุญาตเปิดแบบอ่านเม้นต์หน่อยละกัน หาอะไรเล่นกันครับผม ผมว่ามันก็มีทุกประเทศอะครับเหลือนอะมันอยู่ที่เดี๋ยวมันก็เข้าตัวของมันเองครับ อันไหนเรียนได้ผมไปหมดอะ เอาทรงผมจอมามบูดีกว่าวะเนี่ยปัดเป๋ boxing boxing หน่อย
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาแป๊บเดียวพี่
ได้ครับได้ครับ ตาเหลือนพ่อมึงอะอาบน้ำยังครับตั้งแต่เมื่อวานอะอยากดูไหมล่ะเนี่ยเพิ่งตื่น <coughs> นี่ไม่ได้อาบน้ำนะครับให้ดูหน้าตาแบบยังไม่ได้อาบน้ำเลยแล้วกัน
ครับผม
เขาไปอาบตอนกำลังกินข้าวครับเพิ่งตื่นครับ หาเลี้ยนกัน เซิร์ฟอะไรครับ4 King classic ครับผม ปลอมเป็นเด็กช่างหน่อยไหม คิดถึงเลยว่ะไอ้เฮียใหม่ก่อนอะไรเงี้ย
พี่ครับพี่ครับกดอันไหนเล่นนะครับกดอันไหนเล่นนะครับ
ตรงไหน
กด
ก็นั่นนี่
อะน้อง
ออกอันไหน
ก็นั่นหนี ก็นั่นหนี
อืม ก็ enter อะน้อง enter นี่ก็ enter ยังอะ
<laughs>
พี่กดออกอันไหนอะครับ
enter ครับน้อง enter
เอ็นเตอร์พ่อมึงอะ
enter นะครับ
ใช่ครับน้อง
เออ ปากน้องเหม็นนะเนี่ย เหรอน้องชาย น้องชาย น้องชายไม่ปากน้องชายเหม็นยังอะ แจกยาสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ผมลองมา stream ดูในนีโม่ดู หัดมาลอง stream ดูไปนิดหน่อยครับ หาอ่านมงอ่านเม่นเลยเว้ย หากงหาเกียนหาเลื่อนดีกว่า อาบน้ำยังครับ ถามหาพ่อหาแม่มึงนักหนาเนี่ยลุยกะหรี่ ไอ้เหี้ยตอสไปเซิร์ฟไหนเลือนตลอดเอาธรรมดาผม ฮัลโหลครับอันนี้มามั่วรี่มั่วเลือนหรือเปล่า
สวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับพี่ตา
ตาอะไรครับไอซีครับผมอย่าเลือนนะ
เออให้เหี้ยมึงได้คลิป
ฮัลโหลครับใส่
พี่ส่งโรงเรียนไงล่ะพี่ส่งโรงเรียนไง
กดส้มโรงเรียนยังไงครับนายก
กด G อะพี่ตรงเนี้ยนะพี่นั่นตรงเนี้ย
นี่เหรอ
ใช่ครับแต่งตัวเสร็จแล้วกด G เลยครับ
อยากอยู่โรงเรียนดำอ่ะอยากอยู่โรงเรียนดำอ่ะ
อย่างเงี้ยอยากอยู่โรงเรียนเดียวกัน
เยอะกูได้อยู่โรงเรียนสีฟ้าอีกไอ้เหี้ย
ใช่
ว่าไงครับ อุ้ยมีเกาะให้ อุ้ยมีเกาะมีเพนให้ด้วย มีอะไรครับ ฮัลโหลครับใครเป็นประธานเนี่ยครับ
ไม่รู้ครับ
กูเนี่ยประธาน ฮัลโหลน้อง
ว่าไงพี่
มึงรู้จัก ไอ้เหี้ยอยู่ช่างก่อไอ้เหี้ยเอ้ยสมัยก่อนกูเคยตีกับช่างก่อด้วยแค่นั้นแหละ
สร้างตัวป่ะพี่
สร้างตัวเหี้ยอะไรมึงใส่ช็อปเป็นไหมเนี่ย
กดตัวอะไรอ่ะ
F2
จะอยู่โรงเรียนนี้หรืออยู่
อยู่โรงเรียนนี้ก็ได้น้องอยู่โรงเรียนนี้ก็ได้อันนี้ฟาร์มของอะ
โรงเรียนดำพี่ พี่คราฟอาวุธยัง
ครับฟาร์มยากไหมอาวุธอะ
คราฟได้เลยพี่คราฟได้เลยเข้ามาคราฟได้เลย
เฮ้ยดีว่ะ
มาคราฟได้เลยเนี่ย
เข้ามาครับได้ว่ะ
มันมีอาวุธให้เล่นนะพี่3 อันตอนนี้ยังไม่เข้านะอันอื่น
ไมเบสดีกว่าปวช 1ใช้เงินหมื่นเหรอน้อง
ใช่พี่
เฮ้ยเหี้ยดีว่ะ อันไหนแรงสุดอ่ะมีป่ะบอกป่ะหรือว่าเท่ากัน
มันก็เกือบเท่ากันหมดนะพี่ผม test มาหมดละ
มันต้องใช้อ่ะ
ไม่เบสอะคลิกง่ายพี่
มันต้องใช้บัตรอะไรอ่ะบัตรปวช
อ๋อพี่ไม่ได้กดรับของผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมเอาให้ผมเอาบัตรให้รับแบบ
ผมด้วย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 
เนี่ยครับ โดไม่ขึ้นกูไม่ได้เปิดโดแป๊บนึง เปิดให้ ขออนุญาตเลื้อนเต็มระบบเลยนะครับผม เลขเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูเลขก่อน
พี่ลองคราฟดูผมเอาเข้าตัวพี่ละ
ลิงก์ดีเหรอ ก็ คลาสสิกอ่ะ กูจะส่งลิงก์ดีให้พวกมึงแต่พวกมึงห้ามมาเลื้อนนะไอ้ศาสตร์ขอร้อง มาอย่าเลื้อนนะกูนะเลื้อนนะนี่นะลิงก์ดี ก๊อปปี้เอา ก๊อปปี้เอาเองแล้วกัน ขออนุญาตเลื้อนเต็มระบบนะเจ็บโอโซเลยนะครับผม แล้วจบ OC พูดผิด มากูเองไอ้เหี้ยใครไม่เลื้อนกูเลื้อนเอง มันมีกี่โรงเรียนเนี่ยน้อง ฮัลโหลน้องชายมันมีกี่โรงเรียนเนี่ย
พี่ชายพี่ชาย
ว่าไงครับ
ผมกดค้างไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย
น้องชายเช็คคราบน้ำลายก่อนไหมอ่ะน้ำลายน้องเต็มปากเลยเนี่ย มีรถโรงเรียนให้เบิกไหมครับเนี่ย ฮัลโหลน้องใส่ช็อปนี้เนี่ยอยู่โรงเรียนไหนบ้านไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่คุ้นๆนั่นน่ะเสีย
บ้านหนองกึ่มครับ
บ้านอะไรนะ ฮัลโหลครับนายกครับแล้วอาวุธจะเข้าวันไหนครับเนี่ย
ครับ อะไรนะครับ
พอดีว่าอยากเติมสักพันอะไรเงี้ยเผื่อได้พวกอาวุธพวกอะไรเงี้ยครับเข้าวันไหนครับ
อ๋อเดี๋ยวอาวุธก็น่าจะเข้าประมาณสัปดาห์หน้าครับเพราะว่า จะให้เล่นไม้กันไปก่อนครับ
โอเคครับมีรถโรงเรียนเบิกไหมครับเนี่ย
มีครับเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
อ่ะพี่มาลี พี่ต๊อด
ว่า
ให้แล้วครับ เบิกกาลาดได้เลยครับ
มันไปตีโรงเรียน
โอเคครับ
เบิกในไอเนี่ยกาลาด
อื่นได้เลยไหมอ่ะ
เอาแม่งดิเฮีย
นายกนายก
ไอ้น้องขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ไปไหนแม่เอ้ยไม่ใช่เที่ยวสิ
ไอ้บ้านไหนอะบ้านไหนอะมึงใส่ช็อปดิ บ้านไหน
บ้านอีแหม่มบ้านอีแหม่มบ้าน
เฮ้ยน้องอย่าเหลือนดิ
ขึ้นรถเลย
ไอ้เฮียมันไม่มีแต่กระบะเท่ๆวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สุดสีดำมา
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
สีดำมา
มาไหวเฮีย
เป็นที่อะไร
ล่วงสวยสวยสวยน้องสวย
ผมน้ำตาลด้วยผมน้ำตาลด้วยเนี่ยมันปั๊มยาอยู่อะแม่งดิ
สวยพี่สวยสวย
บับดิบับดิบับดิ
เหี้ยกระจอกเหมือนคนที่แบบผมน้ำตาลเลย
ศพมันอยู่ไหนอะศพมันอยู่ไหนอะ
แค่นั้นแหละ
ตาลผมบ๊อบแบบกระจอก
เดี๋ยวกูเบิกรถโรงเรียนแป๊บ ขึ้นเลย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 น้องขึ้นเลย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  ขึ้นไปขึ้นเอาแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไหวปะวะขับอ่ะ
ดักแม่งหน้าเดอะมอลล์เลยแค่นั้นแหละ
เออแม่งเลยนะสยาม
ขึ้นเลยน้องขึ้นเลย
ไปด้วยลุงไปลุง
เอาแม่งดิมึง mark โรงเรียนแม่งดิไอ้เหี้ย
ได้สีดำไหมหรือสีอะไร
เอาสีดำน้องเอาสีดำเอาไอ้เหี้ยโรงเรียน
ได้เลยน้อง
ไปพี่ไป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 
ดำกันเลย
มีรถให้มามีคนมากันน้องเติร์
<laughs> เอาแม่งก่อนเลยเฮียเอาแม่งหน้าเดอะมอลล์เลยไอ้พวกเฮียเนี่ยแม่งทำไอ้เฮียวินตายด้วยไอ้สัตว์
น้องเลิฟ
ไอ้เฮียเต๋อเข้าโรงพยาบาลด้วย ขอดิสลิงก์ดิสหน่อยครับผมให้ไปแล้วนะ แม่งอ่อนๆแป๊บเดียว4-9อะไรเงี้ยนี่แหละมีแต่เลี้ยนเนี่ยไอ้เฮียเมื่อกี้เนี่ย ฮัลโหลแม่งทำเพื่อนกูตายด้วยไอ้เฮียมันยิงเพื่อนพี่อ่ะน้องเอาไงดี
ปล่อย
เอาแม่งเลยครับ
ปล่อยโส
แค่นั้นแหละ เซิร์ฟอะไรครับ4 King ครับผม ขอลิงก์ดิสไอ้บูกูจะให้ลิงก์ดิสพวกน้องมันทำยังไงวะ เออพิมพ์แค่4 King Orange อ่ะ เอ้ย4 King อะไรนะ เออ4 King classic 4 King classic ตอนเนี้ยที่มีคน on อยู่
แม่งยังต่ำอ่ะ
ลุงผมไม่จ่ายนะอย่างเงี้ยผมไม่จ่ายนะ
จ่ายอะไร
ค่ารถอะลุง
ค่ารถพ่อมึงไงเฮียกูประธานไอ้เฮีย
เออโทษโทษลุงโทษ
เร็วเร็วหมารับใช้เร็ว
หมารับใช้แม่มึงไงเฮียใครหมารับใช้ไอ้ควาย เอาแม่งดิ
ขี่
ไหนบ้านไหนวะเอาแม่งดิเฮียเอาแม่งดิเฮียไปหน้าแม่งดิ
ใช้หมารับใช้
เอาแม่งเลยไอ้เฮีย ชุบด้วยนะเว้ยตายแล้วชุบกันด้วย
ไอ้เหี้ยโง่ไง
ทำเฮียอะไรน้องกูเอ้ยชุบกูดิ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 กูล่วงกูล่วง เย้ยรถ เฮ้ยอุ้มอุ้มกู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 ชุบกูกูตัวทำเกม
ควยลีไอ้เหี้ยสว่างขยะ
เฮ้ยชุบพี่ดิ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 เอ้าชุบพี่ดิเฮียกูประธานเอ้าเฮ้ย
ควยลีไอ้เหี้ยแม่แหม่มไอ้สัสอีแหม่ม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 
เฮ้ยน้องชุบพี่หน่อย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 
โอเคโอเค
ลุงด่าแม่เขาแม่ด่าแม่
เฮ้ยน้องชุบพี่ดิ
ไหนอ่ะ
นี่นอนเนี่ย เสื้อขาวชุบพี่ดิ
อีแหม่มอีแหม่มอีแหม่ม
เฮ้ยเฮ้ยเกิด
เอาแม่งหมดโรงเรียนสวยน้องสวย ขออนุญาตมั่วลี่เลยนะครับผม เอาแม่ให้หมดโรงเรียนเอาแม่ให้หมดโรงเรียน สวยน้องเอาแม่ให้หมดโรงเรียนเลย คิดถึงไหมหนุ่มไหมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเหยียบคนไหมอ่ะ เอาแล้วมึงจะตีทำเฮียอะไรไอ้สัตว์อ่ะได้ยี่นี่กูเพิ่งเกิดไอ้ชุบดิน้องชุบดิชุบดิชุบพี่หน่อยดิ ชุบพี่ดิชุบพี่ดิชุบพี่ดิ
ใช้ตาย
ฮัลโหลน้องชุบพี่หน่อยชุบพี่ด้วยเลยชุบพี่ด้วยเลยตัวทำเกมมีตัวทำเกม ฟรีพ่อมึงไงเฮียกูเพิ่งเกิด เฮ้ยระวังน้องระวังน้องระวังน้องระวัง สวยสวย สวย
พี่ไปพี่ไป
ไอ้เฮียนั้นไม่ใส่ช็อปตีมั่วนะไอ้เฮียนายกแบนแม่งดิ เอาแม่งดิ ไปไหนล่ะไอ้เฮียทำน้องกูเหรอไอ้สัตว์ทำน้องกูเข้าโรงพยาบาลทำน้องกูเข้าโรงพยาบาลหน่อยไอ้เฮีย ทำน้องกูเข้าโรงพยาบาลหน่อยไอ้สัตว์เอ้ยกู ไอ้พวกเฮียนี่ทำน้องกูเข้าโรงพยาบาลเอาแม่งดิ ไปไหนเฮ้ยไอ้ไม่นี่อะไรมึงมาดิสัตว์
มาดิ
มาดิเฮีย มาดิสัตว์ทำน้องกูเข้าโรงพยาบาลหน่อยเฮียล่วงกระจอกไอ้เฮีย สะถุน
จริงพี่จริงจริงจริง
ทำน้องเข้าโรงพยาบาลหน่อยเฮียแค่นั้นแน่ เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เฮียไอ้เหี้ยแหลม
ชุบดิชุบดิชุบมันดิ ชุบเพื่อนเราก่อน เฮียแม่งทำน้องพี่เข้าโรงพยาบาลไอ้สัตว์
ใครแม่งห้าวกับพี่วะ
เฮ้ยข้างในข้างในเหลือตัวหนึ่งบ่อยแม่งใส่ช็อปดิ
แม่งดิพี่เอา
บ่อยแม่งใส่ช็อปดิ
ว่าเราแวง
ฮัลโหลมึงใส่ช็อปดิโรงเรียนไหนอะโรงเรียนไหนอะมึงมาเต้นแรงเต้นกลางมึงใส่ดิ
เออมึงห้าวกับพี่กูเหรอ
เฮ้ยใส่ช็อปดิหนุ่มใส่ช็อปดิ ใส่ช็อปดิ เฮ้ยมา ล่วง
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 พี่กูเหรอสัตว์
สวยสวยน้องสวยเอาแม่งดิ
ล่วง
โทษโทษโทษกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ได้เก่งบารมีเพื่อนไม่ต้องปากดีว่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาแม่งต่อเลยเก็บแม่งทุกโรงเรียนเลยแค่นั้นแน่
เก็บแม่งหมดเลยแม่งไม่ใส่
เฮ้ยพี่นี่พี่น้องพี่น้อง
พี่ชายพี่ชายพี่ตอน
เอาแม่งดิเอาแม่งดิไอ้เหี้ย
ลัมเบ้กันไป
เฮ้ยช่วยเพื่อนดิ
ไป
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนก่อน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 
โอ้เจพี่ตอด ตอดเตี๋ยว
เพลงใหม่พี่โคตรเฟี้ยวเลยว่ะพี่
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
เอาแม่งนี่โรงเรียนเขียวบ้านไหนบ้านหนองกึ่มมาว่ะไอ้เหี้ย
น้องกึ่ม
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
สติคนไหนอ่ะ
ล่วงล่วงล่วง
เอาแม่งต่อแม่งต่อแม่งต่อ
เอาแม่งดิเอ้ยเหี้ยกูตายโอ้ยเหี้ยเอ้ยชุบพี่ดิชุบพี่ดิ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาแม่มึงไงควาย
เอาแม่งดิ
ไอ้เหี้ยแม่มึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขียวไอ้เหี้ยเขียว
เฮ้ยมันเอามีดซามูไรมาไอ้เหี้ยมันเอามาฟันน้องกูไอ้เหี้ยมีดนี่ไอ้ตัวเหี้ยนี่นะเอาน้องกู
เอามันพี่เอามันเอามัน
ไอ้เหี้ยนี่นะไอ้เหี้ยนี่แหละที่แทงน้องกู
ไม่ได้ตึงเหี้ยไอ้ตาเหลืองเตอะ
เขาชื่อตอสครับน้อง
เอาแม่งดิไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยมันจะมันว่ะเนาะมันได้แบบปลดปล่อยด้วย มากูเองไอ้เหี้ยใครไม่เนียกูเนียเองแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยโนเนียโซเซีย เอาแม่งดิชุบเพื่อนด้วยไปไหนอะไปไหนไอ้เหี้ยลงมาดิไอ้สัตว์มึงลงมาดิมึงลงมาดิกูไอ้สองไอ้เหี้ย ไหนมึงอยู่ไหน เอาแม่งดิไอ้เหี้ยเอาแม่งดิตาย
เฮียกลับไปไซต์งานไปเฮียก่อสร้างอ่ะ
ได้มาสตรีมในนี้ไม่บอกกูโอเค
กลับไปไซต์งานไปมึง
งอน
ได้มาไม่ใช่ผมมาลอง stream ดูในนี้ดูครับ ผมลองมา stream ในนี้ดู เล่น4 King ไงเฉยๆครับ เฮ้ยโรงเรียนแดงมาโรงเรียนแดงมา เอาแม่งดิสวยสวยมึงมาดิมึงลงมาดิไอ้สัตว์
มาดิเฮีย
ไอ้เหี้ยปล่อยเพื่อนโดนกระทืบไอ้เหี้ยยังกระจอกอยู่เลย
ครับพี่มาลี
ล่วง
ล่วง
ล่วงไอ้เหี้ยล่วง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 ไอ้โง่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหลือนไอ้สัตว์ มาว่ะกูให้หมดไอ้เหี้ยล่วง
ล่วงว่ะ
ไม่ไหว
ล่วง
มาเอาแม่งดิเหี้ย มาไหวเหี้ยมาไหวเหี้ย มาไหวเหี้ยมาไหวเหี้ยมาไหวเหี้ย ส่วนกูดิเหี้ย เปิดหวาดระแวงแป๊บไอ้เหี้ย เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย ขอเปิดหวาดระแวงหน่อยเว้ย มาดิ ทำเพื่อน ทำน้องหัวล่วงมาเก็บสองไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรล่ะ เป็นเหี้ยอะไรล่ะ กระจอกไอ้เหี้ยเก็บแม่งหมดอ่ะไอ้สัตว์ ทำเหี้ยอะไรพวกกูได้วะไอ้สัตว์เอาแม่งหมดโรงเรียนอ่ะ
ไอพี่
บ่นเฮียอะไรสัตว์
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรกับน้องกูอ่ะเฮ้ยกันกูดิกันกูดิกันกูโอ้กูตาย
พี่ตอนเล่นอะไรอ่ะ
พี่ตาโคตรกากไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยใครแม่งทำพี่กูไอ้สัตว์
ชุบหน่อยชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับ
หมอ
ชุบหน่อยพี่
เฮ้ยชุบนี่ชุบกูชุบกูดิกูตัวทำเกมกูตัวทำเกม
เหี้ยอะไรแล้วมึงตีกูดมเหี้ยอะไร
กดดิกดใช้ยาชุบดิใช้ยาชุบดิเออ
เออ
อยากให้พี่กูเป็นตัวฟรีแค่นั้นแหละ
ฟรีพ่อมึงไอ้สัตว์ เอาเปิดหวาดระแวงเสียงดังไปเลย หวาดระแวง
ไอ้ชุบกูด้วยชุบกูด้วยกูนอนอยู่เนี่ย
หมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย